โอเคนะครับนักเรียนน่าจะพอแล้วเนาะเริ่มนะครับเริ่มเรียนภาค
เออไม่ได้เขียน
นักเรียนปิดไมค์แล้วนะครับ รอบนี้คือเป็นการเฉลยนะครับเรามาร่วมกันนะครับช่วยกันคิดช่วยกันเฉลยนะ ถ้าคนที่ทำไม่ค่อยถูกต้องก็ สามารถ ทำให้ถูกต้องได้นะครับ ครูก็จะสรุปนะครับ จะสรุป ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ การหาค่าประมาณนะครับ จำนวนเต็มต่างๆนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่จำนวนเต็ม10นะครับดูที่หลักหน่วยนะครับ ไม่ถึง5ให้ปัดทิ้งนะครับ หลักที่เราต้องการก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะครับให้ดูที่หลัก แล้วเมื่อกี้ จำนวนเต็ม10นะครับ ถ้าเป็นเลข5ถึงเลข9ให้ปัดนะครับปัดหลักที่เราต้องการขึ้นนะครับขึ้น1นะครับ ส่วนนะครับค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะครับ ก็ดูที่หลัก10นะครับ ไม่ถึง5ก็ปัดทิ้งนะครับถ้า5ถึงถ้าเป็น5 6 7 8 9นะครับก็ให้ปัดขึ้นนะครับ แล้วหลักร้อยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก100นะครับ ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะครับ เต็มพันดูที่หลักร้อยนะครับ ดูที่หลักร้อยนะครับ ถ้าไม่ถึง5ก็ปัดทิ้งครับถ้า5ขึ้นไป5ถึง9ก็ เพิ่มขึ้น1นะครับ ปัดขึ้นครับ ต่อไปจำนวนเต็มหมื่นนะครับดูที่หลักพันนะครับ หลักพัน ถ้าเป็นเลขไม่ถึง5ก็ปัดทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นเลข5ถึงเลข9ก็ปัดขึ้นนะครับ หลักที่เราต้องการก็เพิ่มขึ้น1นะครับ เช่นเดียวกันครับเต็มหมื่นเต็มแสนนะครับก็ดูหลักทางขวานั่นแหละครับ เต็มหมื่นก็ดูที่หลักพันนะครับเต็มแสนดูที่หลักหมื่นนะครับไม่ถึง5ก็ปัดทิ้งนะครับ ถ้าถึง5ก็ หลักแสนคือหลักที่เราต้องการก็เพิ่มขึ้น1นะครับ ต่อไปหลักล้านหลักล้านเมื่อกี้เราไม่ได้ค่อยพูดถึงนะครับแต่ว่าครูก็จะให้ความรู้เพิ่มเข้าไป ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านก็ดูที่หลักแสนนะครับถ้าหลักแสนไม่ถึง5ก็คือเป็นเลข0ถึงเลข4มันก็ปัด ทิ้งนะครับหลักล้านก็เท่าเดิม แต่ถ้าหลักแสนเป็นเลข5ถึงเลข5ถึงเลข9นะครับ ก็ให้ปัดขึ้นนะครับเพราะนั้นหลักล้านก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก1นะครับเป็น จาก2 ล้านก็เป็น3 ล้านประมาณนี้นะครับ ดูที่หลักทางขวานะครับในการพิจารณา เรียนดูครับ
คุณครูคะหนูสะดุดค่ะ
เดี๋ยวนะ เรียนดูข้อที่1ดูไปพร้อมกันเลยนะ ข้อที่1จำนวนเต็มหมื่นเนี่ยดูที่หลักพันนะครับเลข4นะครับ
คุณครูคะเดี๋ยวดู
นี่อะไรครับ
คุณครูคะมันค้างค่ะ
อะไรค้าง
หน้าจอค่ะ
เนี่ยครูให้ค้างไว้แค่นี้แต่ครูยังไม่เลื่อนไง ครูจะให้ดูข้อ1ก่อนนะ เรียนดูนะครับ ดูที่เลขอะไรครับเลข4เนาะ เลข4ไม่ถึงก็ปัดทิ้งนะครับยังไม่ถึง5นะครับ ต่อไปจำนวนเต็มแสนนะครับดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเลข9นะครับปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น จาก400,000ก็จะกลายเป็น500,000นะครับ ส่วนจำนวนเต็มล้านนะครับจำนวนเต็มล้านดูที่หลักแสนนะครับ หลักแสนคือเลข4นะครับก็ปัดทิ้ง จำนวนเต็มล้านก็จะ คำตอบก็คือ1 ล้านนะครับตอนนี้ ใครถูกก็ให้ไป1คะแนนครับจะไปเลย1คะแนน
เบิ้ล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 
หน้าจอครูไม่ชัดเลยค่ะ
เบิ้ล เบิ้ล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 เบิ
ต่อไป้ข้อที่2ครับ
ล
ข้อที่2นะครับโจทย์มันให้มาก็คือ2,375,100นะครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับเราก็ดูที่หลักพันหลักพันคือเลข5นะครับ เลข5ก็ปัดขึ้นนะครับ 5,100 ปัดขึ้นเป็น10,000นะครับ ฉะนั้น จากเลข7ก็จะกลายเป็นเลข8นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบ2,380,000นะครับ ต่อไป ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับก็ดูที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลข7นะครับ ก็จะปัดขึ้นนะครับ 75,100 ก็ ปัดขึ้นนะครับ ทีนี้พอปัดขึ้นปุ๊บ นะครับ ปัดขึ้นเป็น100,000นะครับทีนี้เลข3นะครับ ก็จะกลายเป็นเลข4นะครับเลข4คำตอบก็จะเป็น2,400,000นะครับ ต่อไป จำนวนเต็มล้านนะครับเต็มล้าน ดูที่หลักแสนครับหลักแสนคือเลข3นะครับ ยังไม่ถึง5ปัดทิ้งนะครับ เต็มล้านก็จะตอบ2 ล้านเอาใครถูกนะครับ ใครถูก1คะแนน ถ้านักเรียนไม่ถูกนักเรียนแคปหน้าจอไว้ด้วยนะ หรือไม่ก็รอ
ครูคะหน้าจอครูเบลอมากเลยค่ะ
ดูย้อนหลังอะไรนะ ต่อไป
ข้อสอง
ข้อที่3ครับ
ตัวเลขมันไม่ชัด
ตัวเลขไม่ชัดค่ะ
ไม่ชัดเธอต้องคิด
ค่ะครูตัวเลขมันไม่ชัดค่ะ
ไม่ชัดเธอก็คิดเองได้นะครับไม่ชัดก็คิดเองนะครับ ไม่ชัดก็ฟังครูนี่แหละนะ ฟังจากเสียงครูนี่แหละ เข้าใจนะ ข้อ3ครับ ตั้งใจฟังนะข้อ3นะ โจทย์คือ6,956,036นะครับ เขาให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับเราก็ดูที่หลักพันหลักพันคือเลข6นะครับ จากนั้นก็ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นเป็น10,000นะครับ ทีนี้หลักหมื่นคือเลข5นะครับเพิ่มมาอีก10,000ก็จะเป็น60,000ครับเป็นเลข6นะครับฉะนั้น คำตอบก็คือ6,960,000นะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้ต่อไปคือค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับ เต็มแสนเราก็ดูที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นคือเลข5ก็ปัดขึ้นนะครับ56,000ก็ปัดขึ้นเป็น100,000นะครับ ส่วนหลักแสนคือเลข9นะครับเลข9นะครับ จาก900,000นะครับเพิ่มมาอีก100,000ก็จะเป็น10แสนนะครับ10แสนก็คือ1ล้านนะครับมันก็จะไปกระทบกับหลักล้านนะครับจากที่เป็น6ล้านก็จะเป็น7ล้านนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ7ล้านนะครับค่าประมาณจำนวนเต็มแสนเป็น7ล้านนะครับ ส่วนค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะครับก็ดูที่หลักแสนนะครับ หลักแสนคือ เลข9นะครับ เลข9ก็ปัดขึ้นเป็น1ล้าน เลข6นะครับหลักล้านคือเลข6เพิ่มขึ้นมา1ล้านก็จะเป็น7ล้านนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านก็เป็น7ล้านนะครับ สังเกตว่าข้อนี้นะครับค่าประมาณจำนวนเต็มแสนกับค่าประมาณจำนวนเต็มล้านคือคำตอบเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน ต่อไปข้อ4ครับ ข้อ4นะครับ 39,721,179นะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะครับเราก็ดูที่หลัก พันนะครับ หลักพันคือเลข1ยังไม่ถึง5ก็ปัดทิ้งนะครับเป็นเลข0หมดเลยฉะนั้น คำตอบค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นก็คือ39,720,000นะครับ หลักหมื่นคงเดิมนะเพราะหลักพันมันเป็นเลขหนึ่งนะครับ ต่อไป ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะครับก็ดูที่หลัก อะไรครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่นนะครับดูที่หลักหมื่น ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นคือเลข2นะครับ เลข2ก็ยังไม่ถึงเลข5ก็ ปัดทิ้งนะครับปัดทิ้ง หลักแสนก็จะเท่าเดิมคือเลข7เหมือนเดิมนะครับข้อนี้ก็ตอบ39,700,000นะครับ ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะครับเต็มล้านดูที่หลักแสนนะครับ หลักแสนคือเลข7นะครับเลข7เป็น7ก็จะปัดขึ้นนะครับจาก700,000นะครับปัดขึ้น ให้เป็น1 ล้านนะครับ ฉะนั้นเลขหลักล้านนะครับคือเลข9นะครับเลข9จาก9 ล้านก็จะเป็น10 ล้านนะครับ พอ10 ล้านปุ๊บมันก็ไปกระทบกับ หลัก10 ล้านนะครับจากเลข3ก็จะกลายเป็นเลข4นะครับฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็น40 ล้านข้อนี้มีใครถูกบ้างครับ จำนวนเต็มล้านถูกนะ
หนูค่ะ
ถูกก็ให้ไป1 คะแนนครับ
ธีรพัฒน์
ต่อไปครับ นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกัน จงเขียน
ตัวเลขแสดงจำนวนตัวเลขแสดงจำนวน ตามข้อกำหนด
โอเคอ่ะ ฟังต่อนะครับฟังจากครูนะเขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวน3จำนวนตามข้อกำหนด เสร็จแล้วปิดไมค์ด้วยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ามีค่าประมาณ700,000นะครับมีค่าประมาณ700,000นะครับซึ่งมันมีคำตอบเยอะนะมันอยู่ที่ว่าเธอเลือกอะไรนะครับ ไม่ใช่ดิ ค่าประมาณเป็น70,000 70,000ตัวที70,000นะครับ ค่าประมาณเป็น70,000นะครับ ซึ่งจำนวนเขาให้ตอบ3จำนวนนะครับ ที่ครูตอบก็คือ 71,000 72,000 69,000นะครับ จริงๆแล้วคำตอบมันมีเยอะกว่านี้นะครับ คำตอบมันมีตั้งแต่อะไรครับ
หน้าอะไรครับ
65,000ใช่ไหม 66,000 67,000 68,000นะครับ 69,000 70,000 71,000 72,000 73,000 74,000นะครับ ได้หมดเลย นะครับ แต่อย่าให้ไปเป็น75,000นะ ถ้า75,000ปุ๊บ นะครับค่าประมาณก็จะกลายเป็น80,000นะครับซึ่งมันผิดนะครับ เพราะเขาต้องการค่าประมาณมัน70,000นะครับฉะนั้น จำนวนที่มากที่สุดคือ74,000นะครับ ต่อไปครับ ค่าประมาณ มีค่าประมาณเป็น400,000นะครับ400,000นะครับ นักเรียนก็คิดง่ายๆแค่ว่านะครับ จำนวนที่มากกว่า400,000นะครับจะต้องไม่เกิน จะต้องไม่ถึงอ่ะไม่ถึง450,000นะครับ หลักหมื่นจะต้องไม่ใช่เลข5นะครับ ค่าหลักหมื่นเป็นเลข5แล้วนะครับค่าประมาณก็จะกลายเป็น500,000นะครับ ข้อนี้คำตอบก็เยอะนะครับอยู่ที่เราจะเลือกมานะครับ มีตั้งแต่350,000นะครับตัวเล็กที่สุด350,000 360,000 370,000 380,000 390,000เรื่อยๆนะครับ จนถึง440,000นะครับจนถึง440,000ต่อไปมีค่าประมาณ3 ล้าน เรียนรู้มีค่าประมาณ3 ล้าน ครูจะถามทีละคนนะที่ครูเจอในหน้าจอนี่นะครับ เรียนดูข้อ3นะครับ แล้วครูจะเรียกทีละคนนะครับ ข้อ3นะครับมีค่าประมาณ3 ล้าน สุภัสรา4/7ตอบอะไรครับ ที่เธอตอบมา เท่าไหร่ ตอบยัง ข้อนี้ข้อ3เนี่ย ค่าประมาณเป็น3 ล้านเนี่ย
ไม่ได้
ตอบมาหนึ่งจำนวนครับ เสร็จหรือยัง เอานาอันนี้ก็ได้ นาราชาก้อนทอง ตอบข้อนี้มาสิครับข้อ3เนี่ย มีค่าประมาณเป็น3 ล้าน
3,200,000ค่ะ
ตอบใส่นะ
3,200,000ค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากครับปรบมือเพื่อนด้วยปรบมือด้วย3,200,000นะครับถูกต้อง เอาธีรพัฒน์ ตอบอะไรครับ เอามาหนึ่งตัว มีเยอะแยะเลย
280,000นะ
200,000 2,800,000ป่ะ
เดี๋ยว
2,800,000ป่ะ
ใช่2,800,000จะดูผิด
เพราะว่าค่าประมาณมัน3 ล้านนะเธอต้องตอบ2 ล้าน 8
ลืมดูผิด
โอเค
ไป อ่านตรงแสน
3 ล้าน 1ครับ
ล้าน อืม
ถูกต้องครับ
น่าจะดูผิด
2 ล้าน 8อ่ะถูกต้องนะครับ
3,100,000ครับ
ใช่ถูกต้อง3 ล้าน 1ก็ถูกต้องครับ เก่งมาก
3,200,000ครับ
ถูกต้องครับ3 ล้าน 2ก็ใช่ครับ
3 ล้าน
3 ล้านค่ะ
3,300,000ครับ
ถูกต้องครับ3 ล้าน 3ก็ใช่ครับ
3 ล้าน
3 ล้าน 4ก็ใช่ครับ
40,000
โอเคนะครับแสดงว่ารู้เรื่องเนาะ ต่อไปครับ เนี่ยตรงเนี้ย มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนและค่าประมาณ จำนวนเต็มล้านเป็น2 ล้านนะครับ2 ล้าน นักเรียนทำมา ตัวแรกนะครับก็คือ
2 ล้านครับ
ตัวแรกก็คือ1 ล้านนะครับ1,999,900แล้วแต่นะครับคือให้หลักแสนมันเป็นเลข9นะครับหรือว่าเป็นเลข อะไรครับเป็นเลข5ครับ
99,999 ล้าน
ไอ้ตัวนี้คือเต็มหมื่นนักเรียนต้องดูว่าเต็มหมื่น
เต็มแล้วนิดเดียวมันก็เต็ม
เต็มแสนนะครับเต็มล้านนะครับแต่ว่าค่าประมาณมันต้องเป็น2 ล้านนะครับเช่น เอาเต็มหมื่นก่อนนะครับเต็มหมื่นนะนักเรียนดูตามครูนะ ตัวเนี้ยที่ครูตอบเนี่ย คำว่าเต็มหมื่นคือเราดูที่หลักอะไรครับหลักพันใช่ไหม เต็มหมื่นดูที่หลักพันนะ หลักพันเป็นเลข9นะครับเลข9แต่มันต้องเพิ่ม1,000ใช่ไหม1,000ปุ๊บเลขหมื่นก็จะกลายเป็นเลข10อีก
อันนี้
ก็ทดไปข้างหน้านะครับทดไปข้างหน้าเป็น10อีกนะครับ จนถึง เลข1ต้องกลายเป็นเลข2นะครับตัวนี้นะครับนี่คือเต็มหมื่นนะครับเต็มหมื่น ต่อไปดูเต็มแสนนะครับเต็มแสนเราดูที่หลักหมื่นนะครับดูที่หลักหมื่นเป็นหลักนะ แต่คำตอบก็อาจจะมีตัวอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง ตัวท้ายๆไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะเพราะว่าตัวท้ายๆไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ เราดูที่หลัก หมื่นนะครับหลักหมื่นเลข9
2 ล้านได้อันนี้ก็2 ล้าน
หลักหมื่นจะเป็นเลข5ก็ได้นะครับ
เชื่อได้
เป็นเลข 5ขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่าหลักแสนต้องเป็นเลข9เพื่อที่จะให้มันทดไปหาหลักล้านนะครับหลักล้านตรงนี้เป็นเลข1นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น10 หมื่นใช่ไหม10 หมื่นก็คือ100,000นะครับตัวนี้ก็กระทบไปนี่เป็นเลข2นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างให้ดู แต่นักเรียนวิธีคิดนักเรียนต้องคิดตามโจทย์นะครับ เต็มแสนให้ดูที่หลักหมื่นนะครับ แต่ต้องดูหลักแสนด้วยว่าหลักแสนมันคือเลขอะไรมันจะกระทบหลักล้านไหมนะครับ ตรงนี้ถ้าหลักแสนเป็นเลขอื่นนะครับมันก็จะไม่ทำให้เลขหลักล้านเพิ่มขึ้นมาได้นะครับฉะนั้น หลักแสนต้องเป็นเลข9นะครับ ส่วนหลักหมื่นจะเป็นเลขอะไรก็ได้ตั้งแต่เลข5ขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะครับเต็มล้าน เขาบอกว่า2 ล้านนะครับ2 ล้านนะครับ มันก็จะมีหลายคำตอบนะครับตัวนี้มีหลายคำตอบมากเลยนะครับ ตั้งแต่1.9 ล้านนะครับไปตั้งแต่1.5 ล้านก็ได้1.5 ล้าน 1.5 ล้านนะครับเพราะว่า เราดูที่หลักแสนนะครับ1.5 ล้านนะครับ1.6 ล้านไปเรื่อยๆนะครับจนถึง2.4 ล้านนะครับได้หมดเลยนะมีเยอะนะครับถ้าเราคำตอบตัวนี้ ตั้งแต่1.5 ล้านจนถึง2.4 ล้านนะครับ ค่าประมาณก็จะเป็น2 ล้านนะครับเพราะว่าเรารู้คำว่าเต็มล้านนะครับ ตรงนี้นะครับตัวนี้คำตอบจะเยอะหน่อย นักเรียนแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ ถ้าไม่แคปไว้นักเรียนก็ดูย้อนหลังนะครับแล้วครูมีให้ดูนะครับย้อนหลัง
กดอันไหนวะ ครูหนูยังแคปไม่ทัน
หมดแล้วนะ นักเรียนนะครับ ดูไว้นะครับ คำตอบนะครับ อาจจะต่างจากครูนะครับในบางข้อ เพราะคำตอบมีเยอะเขาก็ให้ยกมานะครับตามนี้ เราก็ใช้เกณฑ์การหาคำตอบนะครับ ตามที่เรียนมานะครับ ให้ดูหลักทางขวามือ ลองทำดูนะครับ ซึ่งจำนวนนะครับบางทีจำนวนคำตอบมันมีหลายจำนวนนะครับ ไม่จะเป็นจำนวนครูเช่นข้อนี้ ที่จำนวนเต็มเป็น จำนวนเต็มล้านเป็น2 ล้านนี่มันมีเยอะอยู่นะครับคำตอบมีเยอะ แต่ถ้า ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะครับ แล้วก็ให้มีค่าเป็น2 ล้านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับคำตอบคือตัวนี้ เลขในหลักพันอาจจะไม่ใช่เลข9ก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นเลข5แต่เลขในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักแสนต้องเป็นเลข9เท่านั้นนะครับเลข9เพื่อที่มันจะไล่กระทบไปถึงหลักล้านนะครับ ส่วนในพวกนี้เป็นเลขอื่นก็ได้ครับเลข หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ
เรียกเขาล่อมันอยู่เนี่ย โบนัส ครูก็สอนเสร็จยังเนี่ย
เรียนปิดไมค์ด้วยนะครับ เรียนขึ้นมาข้างบน ใครยังไม่ทันนะครับ
ครูฮะเรียนอีกทีกี่โมงอะครับ
ไปนะครับ
เรียนอีกทีกี่โมงอะครับ
เรียนเสร็จ10 โมง 10 โมง
เรียนอีก 12:30 ใช่ไหมคะ
เอ้ยไม่ใช่เรียนเสร็จ11 โมงลืม11 โมงนะครับเรียน30 นาที
บ่ายหนึ่งใช่ไหมครู
ตอนบ่ายเรียนบ่ายโมงกับคุณครูติ๊ก ภาษาไทย ตามตารางนักเรียนดูตารางด้วยนะ ตารางเปลี่ยนเวลานิดนึงนะครับ ตารางที่ส่งให้อ่ะ
ครูครับเรียนกี่โมง
เรียนประมาณ20ถึง30 นาทีนะครับ20 30แต่ไม่เกิน40นะครับ นักเรียนแคปหน้าจอไว้หรือยังครับ
แคปแล้วค่ะ
นักเรียนเดี๋ยวครูจะให้เวลาแคปนะครับ ถ้าแคปเสร็จแล้วครูก็จะ
ครับข้างบนผมยังไม่ได้แคป
ทีละหน้านะครับ แคปเลยครับ
แคปแล้วค่ะ
แคปแล้วค่ะ
โอเค กลุ่มนี้แคปแล้วเนาะ นี่หน้านี้ครับยังเมื่อเช้านี้ครับไปยัง
แคปแล้วค่ะ
แคปไปแล้วค่ะ
หน้านี้ครับยัง ครับยังครับหน้านี้
แคปแล้วค่ะ
เอาแล้วนะ ต่อไปหน้านี้ครับ เรียนหน้านี้นักเรียนไปฝึกทำนะครับฝึกทำทุกข้อนะครับ ลองฝึกทำเลยในตารางเนี่ย นะ แคปไปด้วยครับ ฝึกทำในตารางนะครับ ฝึกทำตั้งแต่ ค่าประมาณเต็มหมื่น เต็มแสนเต็มล้านนะครับ
อันนี้จดในสมุดใช่ไหมคะ
ฝึกทำครับฝึกทำ เรียนจดลงสมุดนะครับ
หน้าอะไรคะคุณครู
หนังสือเธอไม่มีหรอกมันมีเป็นหนังสือครู ต้องแคปหน้าจอไว้
สอบมันเลยสอบเกี่ยงแม่หนู
แคปหน้าจอไว้ไปฝึกทำนะครับตรงนี้นะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ขอโทษ
ตรงนี้ครับหรือยังครับ
อุ้ย
แคปแล้วค่ะ
ได้นะ
เช้าแล้วค่ะ
โอเคไม่ทันแคปทันเนาะ
ไม่ทันค่ะ
เอาเรียกแคปเลยครับถ้าไม่ทันแคปเลยครูให้เวลา
แคปแล้วครับ
สรุปงานแม่เสร็จยัง
เดี๋ยวมาอีกรอบนึงอ่ะแคปไว้ โอเคนะ ครับสำหรับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันที่15 22นะครับ22เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี